ช่วง Auto Tips สนับสนุนโดย TSL Auto Corporation
ไม่หยุดที่จะแรง Triton Mega Cab Plus ใหม่
Auto Tip วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการใช้รถในช่วงที่น้ำท่วมขังอย่างนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวแล้วก็เส้นทางหลายๆเส้นทางนะครับมีสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับน้ำท่วมขังนะครับวิธีการที่จะขับรถ ในช่วงที่จะต้องผ่านน้ำท่วมขังเนี่ยจะต้องทำอย่างไรจะต้องปฏิบัติอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเป็นข้อๆนะฮะข้อควรระวังที่ผมจะแนะนำในวันนี้ครับ อันดับแรกเลยนะครับพยายามศึกษาเส้นทางที่เราจะเดินทางก่อนนะครับว่าเส้นทางนั้นเนี่ยมีน้ำท่วมขังในระดับไหนนะครับถ้าไปถึงในระดับที่ไม่สามารถผ่านได้เนี่ยอันนี้แน่นอนควรจะต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับเมื่อเราต้องผ่านเส้นทางที่น้ำท่วมขังนะครับให้ระมัดระวังไว้เลยนะครับถ้าเกิดน้ำเลยระดับครึ่งล้อไปแล้วเนี่ยไม่ควรจะใช้แล้วครับสำหรับเส้นทางนั้นนะครับควรจะหลีกเลี่ยงทันทีแต่ถ้าเกิดน้ำอยู่ในระดับนั้นนะครับสิ่งแรกที่ควรจะต้องระวังแล้วก็ปฏิบัตินะครับก็คือปิดแอร์ก่อนเลยนะครับเพราะว่าระบบปรับอากาศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับหรือว่าใบพัดระบายความร้อนหม้อน้ำเนี่ยเมื่อทำงานแล้วนะครับมันจะมีการหมุนแล้วก็วักเอาเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นขยะหรือว่าถุงพลาสติกนะครับเศษใบไม้ต่างๆพวกนี้เข้ามาในห้องเครื่องด้วยนะครับเศษสกปรกสิ่ง ขยะต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจจะมาอุดตันระบบต่างๆในเครื่องยนต์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราปิดระบบแอร์เป็นการป้องกันไว้เบื้องต้นก่อนเลยครับอันดับต่อมานะครับอย่าลืมว่าจะต้องใช้ความเร็วต่ำนะครับไม่ต้องรีบร้อนเลยนะครับถ้าเกิดน้ำท่วมขนาดนั้นเนี่ยนะครับเราค่อยๆไปนะครับถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับก็อาจจะใช้เกียร์ในตำแหน่ง L หรือเกียร์ Low นะครับเกียร์ต่ำนะครับแทนที่จะใช้เกียร์ D นะครับแล้วก็ค่อยๆให้นะครับรถขับเคลื่อนไปเรื่อยๆช้าๆนะครับหรือถ้าเป็นนะครับเกียร์ธรรมดาก็ใช้เกียร์ต่ำนะครับอาจจะเป็นเกียร์1หรือเกียร์2เท่านั้นพอนะครับแล้วก็ค่อยๆให้รถขับเคลื่อนไปช้าๆนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าเร่งเครื่องเร็วนะครับบางครั้งเนี่ยบางคนอาจจะเข้าใจว่าการที่จะขับรถผ่านช่วงน้ำขังนะครับไปโดยความเร็วนะครับก็จะทำให้น้ำกระจายออกไปด้านข้างนะแต่อย่าลืมว่าส่วนหนึ่งนะครับก็กระจายเข้ามาในท้องรถด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเร่งเครื่องเร็วครับปล่อยให้ไปช้าๆนะครับอันนั้นจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ และเมื่อผ่านพ้นจากช่วงที่น้ำขังมาแล้วนะครับก็พยายามย้ำเบรกนะครับย้ำเบรกค่อยๆย้ำย้ำย้ำไปเรื่อยๆนะครับสักระยะหนึ่งนะครับอย่าเหยียบเบรกอย่างรุนแรงนะครับเพราะว่าในช่วงที่เราขับรถผ่านน้ำเนี่ยจานเบรกนะครับอาจจะมีเศษสิ่งสกปรกเข้าไปอยู่ข้างในนะครับและเมื่อเราเหยียบเบรกแรงๆเนี่ยเศษสิ่งสกปรกเหล่านั้นอาจจะทำให้จานเบรกแล้วก็ผ้าเบรกเสียหายได้นะครับแล้วก็การเหยียบเบรกค่อยๆย้ำไปเนี่ยก็จะทำให้ผ้าเบรกค่อยๆร้อนนะครับแล้วก็จะทำให้สามารถจับได้มิฉะนั้นและอาการที่ เราเรียกว่าเบรกลื่นนะครับเมื่อขับขึ้นมาแล้วเราไม่สามารถเบรกได้นะครับเพราะว่า จานเบรกมันเปียกน้ำอยู่เนี่ยก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะเบรกรถได้อยู่นะครับนั่นก็คือวิธีการที่จะต้องปฏิบัตินะครับในขณะที่ต้องขับรถผ่านจุดที่น้ำท่วมขังนะครับและอย่าลืมนะครับอย่าประมาทและขับรถด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับสำหรับในช่วงที่น้ำท่วมขังอย่างนี้ครับ น้ำท่วมรอบนี้นะครับเป็นปัญหาสำหรับผู้ใช้รถมากมายหลายๆคันนะครับจะต้องจอด จมน้ำอยู่นะครับทีนี้ปัญหาก็คือว่าเมื่อหลังจากที่น้ำลดแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรกับรถเหล่านั้นนะครับผมมีข้อแนะนำสำหรับการที่จะดูแลรถหลังน้ำท่วมครับ อันดับแรกนะครับหลังจากที่รถเราเนี่ยไปลุยน้ำมาหนักๆหรือแม้กระทั่งจมน้ำนะครับก็วิธีการแรกเลยนะครับเมื่อหลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยนะครับก็1ก็คือพยายามนำรถเข้าศูนย์บริการให้เร็วที่สุดนะครับแต่ก่อนจะถึงวิธีการนำรถเข้าศูนย์บริการนะครับเราเริ่มกันจากวิธีง่ายๆไปก่อนนะครับเปิดประตูรถทั้งหมดออกไปเลยนะครับแล้วก็ให้อากาศถ่ายเทนะครับถ้ายังมีน้ำท่วมขังก็พยายามซับน้ำออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็พยายามทำความสะอาด ภายในก่อนอย่าเพิ่งสตาร์ทเครื่องโดยเด็ดขาดนะครับอันดับ2นะครับต่อมาหลังจากที่เราได้เปิดรถให้อากาศถ่ายเทเรียบร้อยแล้วก็เปิดฝากระโปรงรถไว้นะครับดูสังเกตดูว่ามีสิ่งใดติดค้างอยู่อย่างเช่นว่ามีถุงพลาสติกอยู่ในห้องเครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยก็จัดการทำความสะอาดเหล่านี้ไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับห้ามสตาร์ทเครื่องโดยเด็ดขาดนะครับแล้วก็บางครั้งอาจจะเห็นว่า รถสตาร์ทไม่ได้แล้วไปจ้ำแบตพ่วงนะครับก็เป็นวิธีที่ผิดนะครับอันนี้เป็นอันดับแรกคือว่าไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ทำความสะอาดเท่าที่จะทำได้นะครับภายในห้องเครื่องนะครับหลังจากนั้นแล้วจึงหาวิธีต่อไปที่จะ นำรถไปเข้าในศูนย์บริการนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับรถที่ผ่านการ จมน้ำหรือว่าผ่านการลุยน้ำมามากนะครับอันนี้เนี่ยต้องระวังอย่างยิ่งก็คืออย่าพ่วงแบตเตอรี่เพื่อที่จะสตาร์ทโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายนะครับทั้งระบบไฟลัดวงจรหรือแม้กระทั่งเสียหายต่อเครื่องยนต์นะครับเพราะว่า ถ้ามีน้ำเข้าเครื่องยนต์เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ปัญหาเนี่ยลุกลามใหญ่โตยิ่งขึ้นครับสิ่งที่เราจะทำได้นะครับก็คือทำความสะอาดภายในรถของเรานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ สามารถทำได้ในขั้นต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพรมนะครับเอาออกมาตากหรือว่าทำความสะอาดเบาะถ้าเป็นเบาะผ้าก็พยายามเนี่ยทำความสะอาดให้ได้มากที่สุดนะครับอันนี้ก็เพื่อที่จะป้องกันกลิ่นอับชื้นนะครับที่จะเกิดขึ้นในภายหลังหรือแม้แต่ระบบของ ปรับอากาศนะครับระบบแอร์นี่ก็สามารถที่จะถอดฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยเท่าที่จะทำได้นะครับก็ถอดออกมาล้างตากแดดให้แห้งนะฮะแล้วก็เก็บเข้าที่นะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นสำหรับการที่จะทำความสะอาดภายในห้องโดยสารก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดเราทำได้เพียงเบื้องต้นแล้วนะครับทำความสะอาดในเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับก็นำรถเข้าศูนย์บริการนะครับตรวจเช็คนะครับด้วยวิธีการลากจูงหรือว่าใช้รถยกเลยถ้าเกิดอาการหนักๆนะครับแล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของศูนย์บริการนะครับจะดูแลรถของท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของระบบเครื่องยนต์นะครับระบบ น้ำมันหล่อลื่นต่างๆนะครับแม้กระทั่ง ถังน้ำมันนะครับระบบแอร์ต่างๆพวกนี้เนี่ยจะต้องถูกได้รับการดูแลทั้งหมดนะครับเมื่อทำการ ดูแลรถอย่างเป็นระบบนะครับทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จึงจะมั่นใจได้ว่ารถของท่านเนี่ยสามารถใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมครับ ทั้งหมดของการดูแลรถหลังน้ำท่วมนะครับมีอีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะต้องให้ความสำคัญนะครับในกรณีที่รถของท่านมีการทำประกันไว้นะครับเรียกประกันมาดูรถของท่านก่อนที่จะทำกระบวนการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดหรือแม้กระทั่งนำรถเข้าศูนย์บริการนะครับก็ให้ ทางประกันเขามาดูก่อนนะครับอันอาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยเหลือโดยเฉพาะในเรื่องของค่าใช้จ่ายของท่านนะครับ ขอบคุณ